สถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปี งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วสถิติหวยเลขที่เคยออกในงวด สิบหก เมษายนย้อนหลัง สิบ ปี ของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางเลขเด็ด งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง เก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก เลขหน้า สาม ตัว หกเจ็ดแปด และ หกเจ็ดศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว ห้าห้าหนึ่ง และ เจ็ดเก้าเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว เจ็ดหนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่ หนึ่ง สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า เลขหน้า สาม ตัว สองแปดเก้า และ แปดห้าเก้า เลขท้าย สาม ตัว สี่หนึ่งสาม และ ห้าศูนย์แปด เลขท้าย สอง ตัว ห้าแปด งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว หนึ่งสี่สาม และ ศูนย์หนึ่งสาม เลขท้าย สาม ตัว สี่เจ็ดแปด และ สองหกสี่ เลขท้าย สอง ตัว ห้าหก งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ สามสามหนึ่ง เลขหน้า สาม ตัว เก้าสามศูนย์ และ ห้าหนึ่งสอง เลขท้าย สาม ตัว เก้าหกหก และ เก้าหกแปด เลขท้าย สอง ตัว สองสาม งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่ง เจ็ดสามเก้า สองสองเก้า เลขหน้า สาม ตัว หกห้าสี่ และ สองเจ็ดสาม เลขท้าย สาม ตัว ห้าสองหก และ ศูนย์เจ็ดหก เลขท้าย สอง ตัว หกศูนย์ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่ง แปดหนึ่งหก เจ็ดสองเก้า เลขหน้า สาม ตัว เก้าเจ็ดสาม และ เจ็ดหกหก เลขท้าย สาม ตัว สองสี่หนึ่ง และ แปดศูนย์เจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สี่ศูนย์ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่ หนึ่ง สองสองหนึ่ง หกศูนย์เก้า เลขหน้า สาม ตัว สองสองแปด และ ศูนย์ศูนย์แปด เลขท้าย สาม ตัว ห้าสองสาม และ ห้าศูนย์เจ็ด เลขท้าย สอง ตัว แปดเจ็ด งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง ห้าศูนย์หก สองหกศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่เก้าห้า หนึ่งหกสี่ และ เก้าเจ็ดสาม เลขท้าย สอง ตัว สามแปด งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งห้าสาม สี่ศูนย์หก เลขท้าย สาม ตัว สามห้าห้า ศูนย์หนึ่งสาม สามสี่สี่ และ หกสามสี่ เลขท้าย สอง ตัว สองหก งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง แปดสี่สาม แปดสี่หก เลขท้าย สาม ตัว แปดสามสี่ แปดสองแปด แปดหกสอง และ เก้าศูนย์หก เลขท้าย สอง ตัว แปดหก สถิติงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนย้อนหลัง สิบ ปี มีเลขซ้ำคือ ศูนย์หนึ่งสาม สำหรับเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน เลขสถิติย้อนหลัง สิบ ปีก็จบไปแล้ว ใครอยากดูเลขเด็ดอื่นๆ ของงวดนี้เข้ามาดูได้เลย ที่รวมเลขเด็ดจากทั่วไทย